ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม งานผู้ใหญ่ให้โอกาสเปลี่ยนแปลงดีขึ้น เติบโตก้าวหน้า แต่เพื่อนร่วมงานไม่เข้าขา ลูกน้องไม่ได้ดังใจ เงินดีมาก รวยฉ่ำ ปลดหนี้ได้ แต่ระวังสร้างหนี้ใหม่ มีโชค ได้กินฟรี หรือเที่ยวฟรี ชีพจรลงเท้า สุขภาพแข็งแรง ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนถูกใจ อาจเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเพื่อนแนะนำมา ไม่ถึงขั้นรัก ค่อยๆพัฒนา มีแนวโน้มว่าจะดี คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เริ่มต้นกันใหม่ในรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น อาจได้สถานะเป็นที่รัก แต่บอกแค่คนสนิทยังไม่ป่าวประกาศ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยมีปัญหา จะปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าราบรื่นมา ก็จะราบรื่นต่อไป อาจลงทุนทำอะไรร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงประจำเดือน กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้น โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ
ท่านที่ไม่ทราบลัคนาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องทราบลัคนาก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนานั่นแปลว่าคุณมีเวลาเกิดคุณไปหาลัคนาคุณมาก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาดูดวงประจำลัคนาได้ เกดทำเอาไว้ให้แล้วทั้งดวงประจำลัคนาแล้วก็ดวงประจำราศีอยู่กันคนละคลิปนะคะ สามารถดูทั้งสองคลิปประกอบกันได้ค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้ทราบลัคนา ทราบแต่วันเดือนปีเกิดไม่ทราบเวลาเกิดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณสามารถดูดวงได้โดยอิงจากราศีเป็นหลักแบบนี้นี่แหละค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณนะคะ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดก็แปะเอาไว้ให้นะคะ อยู่ใน ไลน์ ค่ะ สามารถทัก ไลน์ มาอ่านรายละเอียดกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่ดี ได้ไพ่ของโอกาสใหม่ๆ ไพ่ใบถัดมาคือไพ่ของผู้ใหญ่ เจ้านายลูกค้าผู้ว่าจ้าง ได้ไพ่ของคนที่หยิบยื่นโอกาสให้เสมอๆ มักที่จะสนับสนุนผลักดัน ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับโอกาสดีๆ จากเจ้านายที่อาจจะหยิบยื่นโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ หรืออาจที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณไม่ได้มีเจ้านายคุณก็มีลูกค้า มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่ที่มาสั่งสินค้าล็อตใหญ่ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆที่การงานของคุณได้เติบโตก้าวหน้าขึ้น และไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าเป็นไพ่ของการที่คุณมีประสบการณ์ในการทำงานเยอะ ดังนั้นการเติบโตก้าวหน้าในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คุณตึงเครียดอะไร คุณรู้สึกว่าคุณรับมือไหว แล้วก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถได้เต็มที่กับหน้าที่การงานตรงนี้ ในตำแหน่งเจ้านายบอกไปแล้วนะคะว่าค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณดีมากไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยสามารถเข้าไปบอกเจ้านายหรือว่าบอกลูกค้าเขาจะเข้าใจรับฟังแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ แต่ทีนี้ทางด้านเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้ไพ่เด็กถือดาบดังนั้นเพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะทำงานไม่ค่อยเข้าขากับคุณเท่าไหร่หรืออาจจะไม่พออกไม่พอใจกับการที่คุณได้เติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะดังนั้นเพื่อนร่วมงานอาจจะมีขัดแย้งบ้างแต่ว่าเขาได้ไพ่เด็กและไพ่เจ้านายคุณก็สนับสนุนคุณดีมากไพ่ความสามารถของคุณที่เกี่ยวกับการทำงานเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่ประจำตัวของคุณนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้เห็นในอีกเซตหนึ่งนะคะเป็นไพ่อัศวินซึ่งก็เป็นไพ่ใหญ่กว่าไพ่ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานของคุณดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะขัดใจบ้างแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้แล้วก็ยังมีความเกรงใจคุณอยู่ในทีค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะมีหุ้นส่วนนะหรือว่ามีคู่แข่งทางการค้าคู่แข่งทางการค้าเนี่ยก็พยายามเลยแหละที่จะแย่งลูกค้าจากคุณแต่ว่าก็แย่งไม่สำเร็จนะคะส่วนหุ้นส่วนอาจจะมีขัดอกขัดใจกันบ้างแต่ว่าเขาก็เกรงใจคุณค่ะ ทางด้านลูกน้องดูเหมือนว่ายังทำงานไม่ค่อยได้ดังใจคุณเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยคุณมีโปรเจกต์โครงงานใหญ่ๆเข้ามานะคะหรือว่าลูกค้าสั่งสินค้าล็อตใหญ่เนี่ยแล้วคุณก็ต้องการแรงต้องการกำลังจากลูกน้องนะแต่พอได้ไพ่ใบนี้กับลูกน้องนั่นแปลว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือลูกน้องอาจจะมามาหยุดหยุดหรือว่าลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณน่าจะควบคุมจัดการได้ค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะโดดเด่นมากไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับได้ไพ่ราชาถือเหรียญเลยแปลว่าการที่คุณเติบโตก้าวหน้าในครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับรายได้ก้อนโตรายได้มหาศาลหรือถ้าเกิดว่าคุณมีลูกค้ารายใหญ่ที่เข้ามาสั่งสินค้าล็อตใหญ่เนี่ยเขาก็มีเงินถุงเงินถังมาให้เผลอๆเนี่ยจ่ายเงินมัดจำด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูงเอาไว้ให้ก่อนเลยดังนั้นเนี่ยเดือนนี้รับทรัพย์นะคะรวยฉ่ำและพอรวยฉ่ำขนาดนี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่คุณจะปลดหนี้ได้ไพ่ในตำแหน่งรายจ่ายเป็นเรื่องของการประกาศกล้องประกาศกล้องในที่นี้ก็เป็นเรื่องของการที่คุณน่าที่จะปลดหนี้ทั้งหมดได้แล้วนะคะแต่ทีนี้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่มันมีสองด้านนะคะมันมีทั้งดีและเสียนะมันจริงๆแล้วมันคือไพ่บุญกรรมนะคะบุญก็ส่งเสริมให้คุณปลดหนี้ได้แต่บางทีกรรมก็มาทำให้คุณก่อเกิดกิเลสอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะสร้างหนี้ใหม่ๆก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้คุณก็ดูบริบทชีวิตของคุณด้วยคือคุณมีโอกาสที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเนี่ยรายได้คุณสูงขึ้นดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะสร้างหนี้ใหม่ๆคือคุณไม่ได้เหนื่อยกับการที่คุณเคยต้องจ่ายชำระหนี้มาเป็นงวดๆจนกระทั่งตอนนี้มันปลดได้แล้วแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ต้องพักหรอกคุณจะสร้างหนี้ใหม่เพิ่มเลยในช่วงเดือนนี้เนี่ยแล้วคำนวณดูแล้วว่ารายรับที่คุณได้ตอนนี้เนี่ยมันมั่นคงแล้วสามารถที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อคอนโดนะคะซื้อของใหญ่ๆเนี่ยได้ก็ได้นะคะก็ดูทรงว่าได้อยู่นะแต่ว่าคุณลองดูแล้วกันว่าบริบทชีวิตของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีภาระอื่นๆอยู่แล้วนะคะคือคุณอาจจะปลดหนี้ก้อนนี้ได้แต่คุณยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแลหรือว่ามีพ่อแม่ที่กำลังเจ็บป่วยชราเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีพวกเงินสำรองเอาไว้ในเรื่องของพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหรือสุขภาพของพ่อแม่เนี่ยยังไงอย่าเพิ่งเป็นหนี้ในช่วงนี้นะคะเก็บเงินเอาไว้ก่อนเผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้มีเงินเอาไว้ใช้เอาไว้หมุนค่ะ ในตำแหน่งของโชคลาภไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าการได้เงินก้อนใหญ่แต่ไพ่ใบนี้ออกแนวได้ลาภปากค่ะดังนั้นมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะได้ไปกินฟรีหรืออาจจะได้ไปเที่ยวฟรีก็ได้เพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปของคุณเมื่อกี้ที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณได้ไพ่อัศวินนะคะเป็นอัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบนี้โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดือนนี้เนี่ยจึงมีโอกาสทีเดียวที่อาจจะมีผู้ใหญ่เพราะว่าไพ่ผู้ใหญ่สวยมากหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณดีมากไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะผู้ใหญ่หมายถึงลูกค้าก็ได้ที่พาคุณไปกินฟรีเที่ยวฟรีนะหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเมตตาเอ็นดูคุณมากแล้วคุณก็จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นพาไปกินฟรีแต่อาจจะให้ของขวัญของกำนัลอะไรนะคะที่ทำให้คุณชื่นอกชื่นใจค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะไพ่จบไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีความคึกคักได้พบปะสังสรรค์ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีทั้งเดินทางที่เกี่ยวกับการงานแล้วก็เป็นการเดินทางท่องเที่ยวล้วนๆก็มีโอกาสด้วยแล้วก็เป็นเดือนที่สุขภาพแข็งแรงดีด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการริเริ่มใหม่แล้วก็เป็นไพ่ของความรู้สึกนึกรักนึกชอบนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถาโถมถึงขนาดจะต้องเร่งรีบพัฒนาอะไรมันเป็นไพ่ของความรู้สึกกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษนะคะดังนั้นคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจที่อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าเพื่อนอาจจะแนะนำมาแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยอาจจะเจอเจอจากการเดินทางก็ได้เพราะว่าเดือนนี้คุณก็โดดเด่นในเรื่องของชีพจรลงเท้าได้เดินทางบ่อยๆนะคะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเจอผู้คนใหม่ๆเยอะก็เป็นโอกาสทั้งสิ้นที่ทำให้คุณได้เจอเจอคนถูกใจแต่พอได้ไพ่ใบนี้มันก็เป็นเรื่องของการที่อาจจะยังไม่ถึงขั้นรักอะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาอยากจะค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปเรื่อยๆทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยดีมากเป็นไพ่ของความมั่นคงเป็นไพ่ของการสร้างครอบครัวดังนั้นถึงแม้ว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกนึกรักแบบว่าถาโถมอะไรแต่มันก็มีความชอบชอบกันอยู่นะคะก็ค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปคบๆกันไปแบบกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษแบบนี้ในอนาคตเบื้องหน้ามีแนวโน้มที่ดีว่าพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนและสู่ขั้นแต่งงานได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่หนึ่งถ้วยนี่ดีมากนะคะแปลว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีของขวัญของกำนัลดีๆนะคะมาหยิบยื่นให้แล้วก็พอมาอ่านผสมกับไพ่จบไพ่สรุปซึ่งเป็นไพ่ของความมั่นคงดังนั้นความรักจะมั่นคงขึ้นซึ่งพอมาในรูปแบบนี้เนี่ยนั่นแปลว่ารักมีการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เปลี่ยนสถานะจากคนคุยที่ไม่ชัดเจนไม่มีสถานะสักทีเดือนนี้มีโอกาสสูงมากเลยที่จะให้สถานะแก่กันแล้วค่ะจะได้เรียกกันว่าเป็นแฟนเรียกกันว่าเป็นที่รักได้แล้วเพียงแต่ว่าไพ่มันเล็กไปหน่อยนะคะก็คือไพ่เลขหนึ่งดังนั้นทุกอย่างมันเป็น การเริ่มต้นนะคือเราไม่ได้นับว่าก่อนหน้านี้คือคุยกันมาจะคุยกันมาหลายปีก็แล้วแต่เลยแต่ตอนนี้คือการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนสถานะมันก็เลยจะต้องเป็นการเริ่มต้นในการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆกับการที่เรามีสถานะและกับการที่จะมีคนรอบข้างรับรู้มากขึ้นแต่ด้วยทรงไพ่แบบนี้คิดว่าอาจจะบอกแค่คนสนิทก่อนยังไม่ได้ป่าวประกาศยังไม่ถึงขั้นว่าโอ้เราไปลงในโซเชียลว่าเรา in relationship อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะน่าจะบอกแค่คนสนิทของคุณทั้งคู่แล้วอยากที่จะเรียนรู้ศึกษาคบหากันไปอย่างนี้ไปก่อนแบบเงียบๆไม่ต้องป่าวประกาศมากแต่อย่างน้อยมันก็มีสถานะค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะก็ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะไพ่เด็กเนี่ยเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเคยมีปัญหากันมาก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันจะได้เริ่มต้นกันใหม่ได้แต่ถ้าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาเลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการลงทุนเล็กๆน้อยๆเป็นไพ่เด็กด้วยดังนั้นเดือนนี้ความรักราบรื่นดีไพ่จบไพ่สรุปก็มีความมั่นคงดีมากแต่อาจจะชวนกันในการลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะหรือว่าอาจจะวางแผนในเรื่องของการตั้งครรภ์มีลูกหรือว่าอาจจะมีลูกร่วมกันแล้วแต่ว่ามีการทำกิจกรรมร่วมกันที่เกี่ยวกับลูกก็เป็นกิจกรรมดีๆหรือว่าทำเป็นการลงทุนก็เป็นการลงทุนร่วมกันดีๆทั้งสิ้นมีเวลาร่วมกันนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่เป็นแฟนกันเนี่ยแล้วยังไม่ได้แต่งงานไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นไพ่ของการคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะก็มีโอกาสทีเดียวที่อาจจะให้พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มาพบเจอกันนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกสถานภาพหนึ่งคือเป็นแฟนกันนะมันก็ชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วแต่เราอยากที่จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะไปสู่ขั้นของการที่กำลังจะสร้างครอบครัวร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีส่วนคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะถ้ายังไม่เคยมีลูกก็มีโอกาสละที่เราจะเริ่มต้นวางแผนในเรื่องของการมีลูกนะขยับขยายครอบครัวหรืออาจจะลงทุนซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่เข้าไปซื้อหากันได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนคุณที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีนิยายเสียงนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน ก็สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงใน YouTube กอใจนักเขียนกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ